Reunion ชุดนอนไม่ได้นอน โอ้ ปิดหัวนมยังไม่มิดเลยโท ไม่แย่นะโทษทีนึกว่า Victoria's Secret 100 กว่าบาทแล้วเนี่ย Lady Jackie ค่ะ
ใครนะแกรู้จักปะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Lady Jackie ค่ะ วันนี้นะคะด้วยความที่อยู่บ้านเหมือนเดิมถ้าในวันถ่ายก็คือพรุ่งนี้จะล็อกดาวน์ดังนั้นเนี่ย
เราก็คือจะเตรียมตัวอยู่บ้านกันแบบยาวๆ
ซึ่งทีมงานเขาก็บอกว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ยทำการ reunion ชุดนอนไม่ได้นอน
พอวิแววก็คือน่าจะได้ใส่ชุดนอนกันยาวๆ
อันนี้ค่ะเขาก็เลยรวบรวมมาให้ ซึ่งวันนี้ไม่ได้เป็นจากร้านใดร้านหนึ่ง
แต่ว่าเป็นการรวบรวมจากทีมงานซึ่ง
มีด้วยกันทั้งหมดประมาณ2คนถ้วนนะคะ คนแรกคือเรียบร้อยเหมือนแม่ชี คนที่2ก็คือไม่ได้เป็นแม่ชี แต่แต่งตัววันนี้ใกล้แม่ชีค่ะ
และเนี่ยชุดที่ฉันจะได้วันนี้จะเป็นยังไงต้องไปดู
เริ่มชุดนอนไม่ได้นอน
ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
อุ๊ย มีความเป็นซองต่างๆนะ รอบนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอยากเป็นพยาบาลแต่สอบเข้าไม่ติด
เรามาเริ่มกันเลยนี่คืออะไรก่อน โอ้ นางไปที่คาดผมเอาไว้แย่อย่างนี้แน่ๆเลยเธอว้ายฉันเก่งทำไมฉันใส่แล้วเหมือนบาทหลวง อันต่อไปชุดค่ะ ไป หนู ไม่ได้ไหมอะไรอ่ะ ข้างล่างปิดไม่มิดแค่นี้อ๋อมันเป็นแบบเลื่อนได้
ไม่ว่าก้นคุณจะใหญ่หรือก้นคุณก็จะเล็กก็คือสามารถเลื่อนได้แบบนี้
ฉันว่ามันคาดตาได้นะ แต่ว่ามันไม่สามารถคาดตรงนั้นได้ปิดหัวนมยังไม่มิดเลยโทอ่ะได้ อันนี้สำหรับการยั่วแย้วเปิดมาคนจะได้รู้สึก Oh my god อันต่อไป นี่คือชุดน้องแบบเต็มๆบอกราคาได้ไหมไปซื้อมาประมาณเท่าไหร่100 กว่าบาทเธอเนื้อผ้าโอเคเลยนะ เหมือนชุดนอนที่ฉันนอน กลิ่นเหมือนแบบเพิ่งผ่านโรงงานไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วที่ผ่านน้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มต้องเข้าเนาะ ข้างหลังนะคะเป็นในส่วนของการคว้านลึกและมีกระโปรงข้างหลังที่ยาวกว่าข้างหน้านิดหน่อย
ถ้าใครนึกไม่ออกผ้าเป็นในส่วนของคล้ายๆ
ผ้าชุดว่ายน้ำแต่ไม่ได้เป็น feel ชุดว่ายน้ำเป็น feel แบบพริ้วกว่านั้น
เฮ้ยเธอคุณภาพ100 กว่าบาทสำหรับนอนฉันว่าไม่แย่นะเนี่ย
ใส่นอนได้จริงๆ ชอบ อันนี้ฉันชอบฉันให้ผ่านแบบผ่านเลยดีมากอ่ะอันต่อไปสีดำอุ้ยดูในส่วนของ texture กางเกงในก่อนเธอใน100 กว่าบาทเหมือนกันเนาะ ไม่แย่นะ
นี่คือกางเกงในคือยืดได้ประมาณ
ฉันตัวใหญ่กว่าฉันไม่น่าใส่ได้แล้วแหละอ๋อใส่แบบนี้ผู้หญิงจะรู้สึกสบาย ก็คือว่า
มันมีความเป็นลูกไม้มันมีความแบบให้น้องได้หายใจเข้าและหายใจออกแบบเต็มรูปแบบ
นี่ อ่ะแต่อย่างหนึ่งที่เห็นได้จากอันนี้ก็คือสีน่าจะตกกรุณาซักแยกนะคะวู้ฮู้น้องมาลายมาแล้วจ้าสวยฉันว่า แล้วอีกอย่างคือผ้านิ่มดูสิมีความเป็นโบข้างหลัง ซึ่งไม่ต้องกระตุกนะคะเขาเย็บไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวฉันลองใส่ให้ดูนี่สวมๆนี่เดี๋ยวสวมๆให้ดูค่ะฉันว่ามันอาจจะ
ดูแลในส่วนของการปิดหน้าอกได้ไม่เต็มร้อยอาจจะมีโผล่ๆแปลมๆนิดนึง
แต่ฉันว่ามันก็โอเค สวยไหม
ดี อันนี้ดี
โลชเนาะ
อันนี้ตากล้อง CF
สวยงามโลด
แล้วใส่น้องกางเกงในข้างในโอ้ฉันว่าอันนี้ดีอันนี้ดี
สีขาวตัวนี้ ความนิ่มก็คือลดมีความแบบว่าไฮโซโก้หรูและกางเกงในลายสปาเกตตี้มาอีกแล้วค่ะ ในส่วนของปิดก็คือเห็นทะลุนะคะ ต้องมีการทำ bikini wax หรือว่าในส่วนของเลเซอร์ต่างๆมาแล้วนะคะ อันนี้อู้ นี่คือ feel ลูกคุณเธอฉันชอบชุดนี้ ลูกไม้เขาเป็นในส่วนของยางยืดนิดๆนะ มีความแอบแซบ
ถ้าสมมติเรารู้สึกเขินอายเรายังไม่สามารถที่จะไปถึงขั้นคุณพยาบาลหรือว่าถึงขั้นชุดสีดำเมื่อกี้ได้เราลองอันนี้ก่อน
เบาๆ ด
ดีไหมี
ผ่าน
ผู้หญิงเนี่ยนะส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องอะไรปะ
คือแต่งตัวมิดชิดมากเกินไปจนน้องไม่ได้หายใจจนเป็นตกขาวอะเธอ
จริงๆแล้วอ่ะการที่ผู้หญิงอ่ะไม่ใส่กางเกงในนอนแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่มันเป็นแบบ
อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งตึงตังนะ คือโล่งๆแบบนี้มันดีกับสุขภาพผู้หญิงมากกว่าถ้าไม่ได้มองในเรื่องของแบบฮัลโลบาเซ่นึกออกปะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบดีอ่ะฉันชอบอันนี้ฉัน
ฮัลโหลแบเซ่
F ได้ไหม
ได
ขอบ้คุณขอบคุณนะมีเมตตา ไปต่อไปเลยอู้ เธออันนี้คือแซบโทษทีนึกว่า Victoria's Secret 100 กว่าบาทเหรอเนี่ยเธอดูสิ ดูดีนะยั่วแย้วนะ
มีความแบบสามเหลี่ยมตรงนี้หน่อยหน่อยแบบมีความแข็งๆข้างๆหน่อย
โอ้ แล้วข้างหลังก็คือควานลึก
แล้วข้างๆก็คือฉันนึกว่าเสื้อโทษที
อ่ะเดี๋ยวจะบอกให้แหวกถึงไหนแหวกถึงใต้ราวนมใส่มาก็คือเหมือนปิดหน้าปิดหลังส่วนข้างๆก็คือเปยและนี่ค่ะคือกางเกงในที่เขาแถมมาให้ในส่วนของเนื้อผ้าก็ได้อยู่
ไม่แนะนำให้ใส่นอนนะคะอันนี้ควรจะถอดแล้วก็ทิ้งไปเลย
โธ่อันนี้คนที่จะใส่ต้องตัวเล็กมากนะเพราะว่าฉันใส่ยังแน่นเลย เนี่ยอันนี้ก็คือถือว่าโอเคซิกแลตแล้วตัวนี้ก็คือแซบเหมาะสำหรับสาวแซบไปที่สีแดงค่ะเราดูกันที่กางเกงในก่อนน้องซีทรูอีกแล้ว
และในส่วนของชุดระหว่างเรื่องชุดมากกว่ากางเกงในค่อยว่ากัน
อ่ะโทดีทุกชุดนะสบาลาเฮ่นี่เป็นไง
โอ้ยอันนี้บอก
ในส่วนของผ้าเป็นในส่วนของซีทรูแล้วคือผ้านิ่มลูกไม้มันจะมีลูกไม้แข็งกับลูกไม้แบบนิ่ม
รู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือลูกไม้ที่ใส่นอนได้จริงๆมันละมุน
แล้วเธอดูข้างหลังสิ detail กับราคา 99 บาท มันไม่ใช่ไหมแม่ ดี
มันเป็นคนที่แบบ
ไปต่อน้องคนนี้คืออะไรโอ้ เขี้ยวละ เป็น bodysuit ทานโทษให้ชิวาว่าใส่เหรอคะเธอให้ใครใส่เขาอาจจะยืดก็ได้ฉันอาจจะใส่ลายเขาโอ้ยืดได้นิดเดียวแปลว่าต้องเป็นคนลำตัวสั้นฉันใส่ไม่ได้ตัวเนี้ยเธอดูสิถ้าปิดหน้าอกใช่ปะไม่ถึงอ่ะไม่ถึงจิมี่อะไร แต่ถามว่าคุณภาพดีไหมดีถ้าจะใส่จริงๆอะนะนมอาจจะอยู่ตรงนี้
ปิดแค่ตรงจุกและเบาๆอะไรแบบเนี้ย
เสียดายแต่อันนี้คือแบบเหมาะมากเหมาะสำหรับคนที่กำลังหาชุดนอนไม่ได้นอนนะคะฉันก็เคยไปอ่านมาเขาบอกว่าระหว่างมีผู้หญิงโป๊กับผู้หญิงที่แบบใส่นิดๆอ่ะผู้ชายจะรู้สึกแบบฮาสบากับฝั่งที่ใส่มากกว่าท้ายสุดมีความแข็งๆนะคะมีความแบบเป็นทรงต่างๆเนี่ยเขาดูซิ คืออะไรก่อน
อ่ะกูเห็นตะขอตรงเนี้ยหนึ่งแปลว่ามันต้องมีตะขออีกฝั่งหนึ่ง
อุ้ยเธอนี่กี่บาทเนี่ยมีตะขอมี detail ด้วยอ่ะ199ผู้ขายเขาได้กำไรไหมเนี่ยอุ้ยเธอมันมี detail มันเป็นชุดแบบนี้
เออเลิศนะฟูฟู
เธออุ้ยเอาน่ารักแล้วเนี่ย
เป็นหัวไง อุ้ยมีข้อแขน
ในราคา199อีดอกขนลุกคือคนจะใส่ชุดนี้ต้องมีเวลานะ
เพราะว่ารูมันค่อนข้างเยอะเต็มไปหมดเราจะต้องมีเวลาในการสวมนิดนึง
เราจะมาเร่งเร้าไม่ได้อ่ะนี่เธอใครคิดไม่ออกฉันใส่ให้ละจ้ะนี่เป็นไงเฮ้ยฉันว่าชุดนี้ดีอ่ะ
create มา
ไม่รู้จะใส่ให้ใครดูอ่ะไม่รู้จะใส่ให้ใครดูอ่ะฉันชอบชุดนี้ ดู detail ข้างล่างด้วยหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าพี่มันใส่ชุดนอนได้อันนี้ข้างหลังเนี่ยที่มันนอนไม่ได้เพราะมันเป็น bodysuit
มันมีความเป็น G-string ที่ไม่ใช่ G-string เดียวมันคือ
สองเส้นฮัลโหลแล้วเนี่ยน้องก็คือปิดตรงนี้คือจิมิจังของเราใช่ปะปิดนิดเดียวให้พอไปกระใสแปลว่าอันเนี้ยก็คือใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนกันนะเข้าถึงง่ายเห็นปุ๊บรู้เลยเฮ้ยวันนี้คือผ่านทุกชุด
สรุปว่ารอบนี้คือได้นอนไหมคะ
ไม่ได้นอนอันเนี้ยคือชุดนอนที่ไม่ได้นอนของจริง
แล้วในราคาย่อมเยาเหมาะสำหรับยุคโควิด
ใครที่แบบว่าอาจจะมีแฟนแล้วกำลังแบบพยายามมีลูกกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน option ที่ดีนะเพราะบางทีคบกันไป 7-8 ปีก็ เหมือนกัน
เลือกสักชุดหนึ่งให้ตัวเองสิ
เลือกชุดหนึ่งเหรอถ้าเลือกชุดหนึ่งให้ตัวเอง
แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า
ฉันก็ต้องเลือกสีแดงเพราะว่าฉันชอบใส่แล้วขับผิวใส่นอนได้จริงถ้าวันไหนไม่มีสามี
ก็ใส่นอนได้ทำไมเราจะใส่แบบนี้นอนไม่ได้เพราะคนที่เห็นมันก็คือตัวเราถูกปะ
แล้วประเด็นคือเราก็ต้องซื้อเผื่อๆไว้ก่อนเป็นการลงทุนเพื่อวันใดวันหนึ่งมันจะมีความปกปะอเลอะโชะชะพร้อมเลย
ถ้าใครอยากจะได้หรืออยากจะรู้ว่าร้านค้าไหนเป็นยังไง
อันนี้ไม่ใช่จากร้านเดียวใช่ปะเป็น
ร้านเดียว
จากร้านเดียวเหรอ
ร้านเดียวเขามีเยอะมาก
อ่ะ
ติดต่อมานะคะแล้วเราจะแบบหา contact ให้เผื่อใครอยากจะเอาไปใส่หรืออะไรอย่างนี้ไปซื้อกันได้ในราคาหลักร้อย
แล้วมันคุณภาพโอเคจริงๆเขาไม่ได้จ้างถ้าจ้างก็คือจะขึ้นชื่อร้านตรงนี้
แต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้แบบส่งมาให้นี่เราซื้อด้วยตัวของเราเองก็เลยแบบว่า
โอเคถ้าใครอยากได้เดี๋ยวจะส่ง contact ให้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมากเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจ็คกี้ด้วยนะคะ
อ๋อแล้วก็หวังว่าจะเป็นการเปิดชุดนอนไม่ได้นอนแบบครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าเป็น final แล้วเจอกันอีกทีปีหน้า
โอเคค่ะขอบคุณที่คนที่ติดตามกันนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย Lady jackie ค่ะ ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า